สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 6 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2567 ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแล รักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศร้อนถึงร้อนจัด อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ ภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่ง ส่วนคลื่นทะเลบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกทำให้ บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อน แต่ยังคงทำให้ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนในช่วงวันที่ 8 ถึง 12 มีนาคม 2567 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางรวมทั้ง กรุงเทพมหานครและ ปริมณฑล รวมทั้ง ภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุ ฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ สำหรับ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อน ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ข้อควรระวัง ในช่วงวันที่ 5 ถึง 8 มีนาคมในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 มีนาคม 2567 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่เกิดขึ้น ต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวด้วย สถานการณ์แผ่นดินไหว ในช่วงวันที่ 5-6 มีนาคมตรวจพบเหตุการณ์แผ่นดินไหว ขนาด 4.7 มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเวียดนามและขนาด 1.7 มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา แต่ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างไร ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม รับชม อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ